สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพา FC ไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ไร่จ้ะ เตรียมเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ก็มีผักอะไรบ้างเนาะค่ะ อันนี้ก็คือมะโบบเนาะค่ะ มะโบบล้างแล้วเรียบร้อย แล้วก็มันแก้วมีทั้งสีส้มและสีเหลืองจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดเผิ้งขม อันนี้ลูกโดด ขาดไม่ได้คือลูกโดดจ้ะ อันนี้ผักสะแงงนา อันนี้ผักสะแงะนะคะ แล้วก็ผักขะค่ะ ใส่ทุกผักที่มี ข้าวเบอตำแล้วเรียบร้อยจ้า อันนี้ยานางเตรียมพร้อมไว้ แบบปูอย่างเหนียวเข้มข้น แซ่บกับแซ่บนำน้ำยานางนี่แหละค่ะ <laughs> กับแซ่บนำคนแกง <laughs> นี่ค่ะ เตรียมเครื่องพร้อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วเราไปแกงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮากะข้างหม้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ กะเตรียมหน่อไม้ค่ะ เอาลงหม้อแล้วก็คั่วซะก่อนนะคะ คั่วให้หน่อไม้น้ำแห้งดีแล้วนะจ๊ะ เฮาก็ใส่น้ำยานางลงไปเลยจ้า น้ำยานางก็เขียวดีดีเนาะค่ะ ยานางก็ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านของแม่นี่ล่ะจ้ะ ค่ะ น้องตั้นก็จะพา FC นะคะ แกงหน่อไม้กินเที่ยงนะคะ หน่อไม้ไร่แบบสดๆ แซ่บๆ เลยค่ะมื้อนี้ค่ะ เทลงไปแล้วก็ไฟก็บ่ทันใจปานใดดอกเนาะจ้ะเนาะ ดังฟืน ไฟอันกับฟืนก็ไหม้เบิดไวไวนะคะ เที่ยวแต่จุแต่ฟืนเนาะจ้ะ แกงฟืนธรรมชาติจั่งแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ตามไปด้วยเครื่องเนาะค่ะ มีหยังแหน่ก็เอามันแก้วนะคะ หมากบวบ พริกลูกโดดเนาะค่ะ แล้วก็เอาเห็ดเนาะค่ะ เทลงไปก่อนเลยจ้า ค่ะ เอาเทลงไปหมดแล้วก็ผักเฮาจั่งใส่ทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เติมด้วยปลาร้าลงไปเลยจ้า ปรุงตามใจชอบนะคะ มักรสชาตินัวๆ ก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ ปรุงตามใจชอบค่ะ อันนี้น้องตั้นก็สิเฮ็ดนัวๆ แหน่จักหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าแบบ ปลาร้านี่ก็นัวนัว ปลาร้าแม่เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ห้าหกจ่องพู้นละจ้า ตามด้วยผงชูรสเนาะค่ะเนาะ ก็น้ำปลาขาดบ่ได้คือผงชูรสเนาะจ้ะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ขาดบ่ได้เด้อจ้า แป้งนัวนี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮาปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยก็รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะ ให้หม้อฟดแฮงๆ ให้หม้อฮ้อนซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้หมากอิหยังเกาะ อันมันแก้วเนาะค่ะ ให้มันแก้วสุกก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันแก้วนี่สินานสุกกว่าหมู่เนาะจ้ะ อันนี้ก็หม้อก็เริ่มฟดแล้วจ้า นี่ค่ะ หม้อเริ่มฟดแล้วจ้า เฮาก็ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ อันนี้น้องตั้นสิบ่ทันได้ฟ้าวใส่ข้าวเบือเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเบือก็สิใส่ทีหลังเนาะจ้ะ ข้าวเบือก็ น้องตั้นก็สิใส่ข้าวเบือทีหลังเนาะจ้ะ รอให้หม้อฟดเดือดๆ ดีๆ ก่อนค่ะ ให้มันแก้วสุกซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันแก้วนี่สินานสุกกว่าหมู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นแข็งเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ยามมื้อเที่ยงแซ่บๆ นัวๆ เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้เที่ยงนำกันจ้า พิกัดอยู่มาทางบ้านช่างเทอดนี่ล่ะจ้า แกงหน่อไม้ซุมกันเนาะจ้ะเนาะ หมู่มาเล่นนำ มาเยี่ยมมายามพ่อเนาะจ้ะเนาะ พ่อบ่สำบายก็เลยแกงหน่อไม้สู่กันกินเนาะจ้า จักสิเอาหยัง ก็อาหารหลักเฮาก็คือแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้องตั้นก็สุมฟืนใส่เนาะค่ะเนาะ บ่ทันใจก็แฮ่งสุมใส่เนาะค่ะ ให้ไฟลุกให้หม้อฟดไวๆ เนาะจ้า นี่ค่ะ หม้อก็เริ่มฟดแล้วจ้า ค่ะ แกงหน่อไม้ยามมื้อเที่ยง อู้ สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอาหารอีสานเฮาก็มีอาหารหลักก็คือแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งนี่เนาะจ้ะเนาะ กินซุมกันหลายๆ คนแซ่บเนาะค่ะ แกงฮ้อนๆ ยามมื้อเที่ยงค่ะ ก็ตามลงไปด้วยน้ำปลาร้าเลยจ้า ปรุงอีกเนาะนะ เพราะว่ามันมีรสชาติแบบบ่เข้มข้นปานใดนะคะ น้องตั้นก็สิเติมปลาร้าลงไปจ้ะ ค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ หมากอึ โอ้ย หมากบวบก็เริ่มยุบแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ถ้าแต่มันแก้วนะคะ บ่ทันได้สุกเนาะค่ะ ถ้ามันแก้วสุกแล้ว เฮาจั่งเติมข้าวเบือลงทีหลังเนาะจ้ะเนาะ น้องตั้นสิเฮ็ดสูตรนี้เนาะค่ะ สิบ่ใส่ข้าวเบือพร้อมกันเนาะค่ะ สิใส่ข้าวเบือลงไปทีหลังจ้ะ อันนี้ก็หม้อเดือดอย่างคักแล้วจ้า ค่ะ บู๊ย สะออนหม้อเพิ่นฟด น้ำยานางก็เขียวข้นเนาะค่ะ เขียวข้นปานส่ำใดก็แฮ่งแซ่บส่ำนั้นเนาะค่ะ แซ่บนำน้ำยานางเนาะค่ะเนาะ เฮาสิยอให้มันน้ำเขียวๆ แกงจั่งแซ่บเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอหมากมันแก้วสุกแล้วเนาะจ้า ก็เติมข้าวเบือลงไปเลยค่ะ ค่ะ เติมข้าวเบือลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ก็ให้ถิ่มไว้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ให้เดือดฟดจนข้าวเบือสุกพู้นล่ะเนาะค่ะ ข้าวเบือสุกแล้วเฮาจั่งนำผักใส่ทีหลังจ้า ค่ะ นี่ค่ะ หม้อเดือดบักอย่างคักเลยจ้า เบิ่งเอาเด้อจ้า หูย เป็นตาแซ่บกะด้อกะเดี้ย FC ดู ดูค่ะ FC ดู ค่ะ แกงหน่อไม้ไร่นะจ๊ะ หน่ออ่อนๆ หน่อยๆ นะคะเนาะ ยามมื้อเที่ยง นี่ล่ะค่ะ อาหารหลัก ฤดูนี้ก็หน่อไม้ก็ออกหลายนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ข้าวเบือสุกแล้วก็เติมลงไปเลยจ้า ลงผักขาไปก่อนค่ะ ตามด้วยผักสะแงะสะแงงจ้า บ่ใส่แต่ผักอีตู่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มักผักอีตู่ค่ะ คันแกงหน่อไม้สิบ่ใส่ผักอีตู่เด้อจ้า น้องตั้นจะใส่แต่ผักขา ผักสะแงะกับผักสะแงงก็พอนะจ๊ะ ใส่หลายผักเท่าใดแฮ่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวได้เวลาไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กะตักออกมาแล้วนะจ๊ะ กะเตรียมพร้อมจะซิมกันค่ะ มานะคะ แวะมาพิกัดบ้านแม่เฒ่านะคะเนาะ ซอยบ้านของช่างเทอดนี่แหละค่ะ แม่น้องตั้นนะคะ บ้านแม่น้องตั้นนี่แหละค่ะ แกงหน่อไม้ซุมเท่งเนาะค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมพ่อนะคะ พ่อไม่สบายเนาะจ้า ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
กินมันนี่ไปนอนแพ้อยู่บนนั้น
นี่ค่ะ แกงหน่อไม้มาเด้อจ้ะ ดอกดิน ดอกดินนี่คุณแม่เฒ่าว่า แม่เฒ่าเพิ่นว่ากินกับแกงหน่อไม้นี่แซ่บหลายพะนะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ อันนี้แบบว่ากินสดๆ เด้อค่ะ ไม่สุก กินได้ เพิ่นว่ามีรสชาติหวานๆ เนาะจ้ะ มีรสชาติหวานๆ กับแกงหน่อไม้ย่างคัก แซ่บกว่าฮอดผักพายเพิ่นนะค่ะ มาเด้อจ้า พิกัดบ้าน ซอยบ้านช่างเทอดเหมือนเดิมจ้า โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า เป็นนั่นเริ่มมิ้น <laughs>